มี 3 นิสัยนี้นะคะ คุณรวยได้แน่นอนในยุคนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะยุคนี้เป็นยุคของความรวดเร็วทางดิจิตอลนะคะ ออนไลน์นะคะทำให้คนรวยเยอะมาก ฉะนั้นเราเองก็รวยได้เช่นกันค่ะ ฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะคะ คุณต้องวางแผนชีวิตของคุณในแต่ละวันนะคะทำในสิ่งที่คุณควรทำนะคะ ไม่ใช่ทำมั่วทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนชีวิตของเราที่ผ่านมา <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้วางแผนชีวิตเลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้หากเราต้องการความรวย เราต้องวางแผนชีวิตในทุกๆวันนะคะ และก็สิ่งที่สองเลยวันนี้ คุณต้องเรียนรู้นะคะ เติมความรู้ให้กับตัวเองในทุกวันค่ะ ยุคนี้นะคะ ความรู้มีเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะความรู้แห่งความรวย ความรู้แห่งความสำเร็จนะคะ สะสมความรู้ให้เยอะๆในทุกๆวันนะคะ และสิ่งที่ 3 เลยนะคะ รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจของเราให้ดีที่สุดนะคะ เพราะคนรวยนะคะ คนสำเร็จเขามีสุขภาพกายที่แข็งแรงนะคะ ออกกำลังกายด้วยนะคะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากนะคะ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ และพอเราออกกำลังกายแล้ว เราต้องรักษาใจของเราให้ดีให้มีพลังนะคะ เพราะว่าทั้งกายทั้งใจถ้ามีพลังแล้ว คุณก็สามารถทำงานทำอะไรตามเป้าหมายของคุณได้อย่างทรงพลังแน่นอนค่ะ ฉะนั้นทั้ง 3 สิ่งนี้นะคะ คนสำเร็จทุกคนมีคนรวยทุกคนมีเราเองก็มีได้เช่นกันค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ทั้ง 3 สิ่งนี้เราก็สำเร็จและร่ำรวยได้เช่นกันค่ะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ แล้วเจอกับครูหนูได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ